อยากจบ <laughs> ยุ่ง
เอามามามา ข้างตู้เย็นข้างตู้เย็นเจ้าเอาเอาไปเร็ว อันนี้อันนี้ลูกเอาอันนี้เร็ว
ราคาก่อน
อันนี้สิ
ประมาณเท่าหัว
เอามาเข็นมา
ประมาณเท่าไหร่เลยประมาณนั้นนะ
ใช้แรงงานเด็กเออเอามาเลยเข็นมาเอามาเร็ว เอาเข็นมาเข็น <laughs> มาเร็วเร็วลุกขึ้น
หลายเดือนใช่ไหม แล้วก็มา
เข็น
ผมดีว่าให้หัวหน้า
เอาเร็วเร็วเร็วเอา เออเอาไปโอ้โหไปเร็ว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 เอา เอาเร็ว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 เข็นเออนั่นแหละ พลังนักอืม เออเอาพลังนักเอา อืมไปเข็นอันหน้าก่อนอันใหญ่อันใหญ่ อันใหญ่ ไปไหนอีกอ่ะ โอ้เอาเข็นมา เอาเข็น เออเอาไปอึ๊บ
จริงไม่ใช่ข้าวกล่อง จริง
เอาเร็ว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 
มันจะเป็น